สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาชมเจ้า Mazda สอง Skyactiv ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ตัว เอส แอล อยากรู้ไหมคะว่าทำไมรุ่นนี้จึงเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะหล่อแล้วจะมีฟังก์ชันอะไรเจ๋งๆกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ อยู่ด้านหลังนี้เลย เริ่มจากในส่วนของด้านหน้านะคะ ในส่วนของด้านหน้าจะเป็น Signature Wing นะคะ เส้นสายลายโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วกระจังหน้าสีดำ Piano Black นะ ค่ะ แล้วในส่วนของไฟโครมด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light และไฟเลี้ยวในตัวเลยค่ะ ค่ะ ถัดมาค่ะ มาต่อในส่วนของล้อนะคะ ล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า ค่ะ เป็นล้อแม็กอลลอยสีดำ รัดด้วยยาง หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า ค่ะ มาต่อของในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเสริมความสปอร์ตด้วย ducktail นะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังและเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุด ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นปลายท่อไอเสียแบบสแตนเลสนะคะ ค่ะ ถัดมาค่ะ อย่างที่บอกนะคะ รุ่นนี้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ ปุ่ม Smart Entry Keyless ที่แบบเราไม่จำเป็นต้องกดปุ่มตรงนี้นะคะ เราแค่แบบพกกุญแจติดตัวแล้วเราก็สามารถกดเปิดแบบนี้ได้เลย ค่ะสำหรับเจ้า Mazda สอง ตัว เอส แอล นะคะ มีความพิเศษตรงนี้แหละค่ะ เบาะจะเป็นเบาะหนังคาดด้วยหนังสีขาวแบบนี้ค่ะ ค่ะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ จะเป็นคอนโซลสีดำ แล้วก็นี่ค่ะ หุ้มด้วยหนังเดินด้วยด้ายตะเข็บแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่นที่สตาร์ทด้วยปุ่มนะคะ กดแค่ตรงนี้ค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอ Active Driving Display แบบนี้นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังสีดำนะคะ มาพร้อมกับปุ่มควบคุมให้สองฝั่งนะคะ ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นปรับระดับขึ้นลงของเสียงนะคะ ปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์ และฝั่งด้านขวาจะเป็น Cruise Control มาพร้อมกับ Airbag คู่หน้าค่ะ ในส่วนของแอร์นะคะ ก็จะสามารถปรับได้สองระบบนะคะ ทั้งเย็นแล้วก็แบบร้อนนะ แล้วก็ถัดมาค่ะจะเป็นปรับระดับของพัดลมค่ะ อันนี้ค่ะก็จะปรับในในระดับของแอร์นะคะ ว่าจะปรับให้มาที่ตัวหรือบนลงล่างอย่างเงี้ยค่ะ และนี่ค่ะจุดนี้จะเป็น Park Sensor นะคะ แจ้งเตือนให้รัดเข็มขัดค่ะ ค่ะสำหรับหน้าจอเป็นจอแบบ เอ็น ซี ดี Center นะคะ จะมีฟังก์ชันมัลติมีเดียต่างๆนะ แบบนี้ แล้วก็จะเป็นจอที่ใช้แสดงผลของกล้องมองหลัง เป็นจอขนาด เจ็ด นิ้ว พร้อมระบบทัชสกรีนค่ะ รองรับ Apple CarPlay มาในตัวนะคะ เพียงแค่เราเสียบโทรศัพท์เข้ากับช่อง ยู เอส บี ง่ายๆเลย ค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่ม Center Commander นะคะ ปุ่มนี้มีข้อดียังไงก็คือในขณะที่เราขับไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะควบคุมฟังก์ชันตรงหน้าจอ เราก็สามารถหมุนตรงนี้ได้เลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องละสายตาออกไปจากด้านหน้าค่ะ ในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์ของ Mazda สอง รุ่นนี้จะพิเศษหน่อยก็คือจะมาทั้ง สอง ระบบเลยนะคะ จะเป็นทั้งระบบอัตโนมัติ และก็ระบบแมนนวลนะคะสำหรับใครที่เป็นสายแรงสายสับจะถูกใจสิ่งนี้แน่นอน และก็มาพร้อมเนี่ยค่ะเสริมด้วยโหมดขับขี่แบบสปอร์ตค่ะ ค่ะสำหรับเจ้า Mazda สอง ตัว เอส แอล นี้นะคะ ตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ จะแสดงผล สอง แบบค่ะ แบบอนาล็อกและดิจิตอลนะคะสำหรับความเร็วจะแสดงผลด้วยตัวเลขดิจิตอลค่ะ และรอบเครื่องยนต์จะแสดงผลด้วยอนาล็อกเพื่ออรรถรสในการขับขี่ค่ะ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ค่ะ มาต่อในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G ตัวนี้เลยค่ะ มาดูใกล้ๆค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ น็อตฝากระโปรงด้านขวานะคะ แล้วก็น็อตแก้มด้านขวาค่ะ ถัดมาค่ะ คานหน้าค่ะ และน็อตฝากระโปรงด้านซ้ายค่ะ น็อตแก้มด้านซ้ายค่ะ ไม่ต้องบอกนะคะว่าความเดิมจะเดิมแค่ไหน รถคันนี้ไม่มีประวัติชนมาแน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะเรามาพร้อมราคาพิเศษแน่นอน หันราคาจาก สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มีค่าใช้จ่ายในการออกรถนะคะ แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ผ่อนค่างวดประมาณเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรายังมีรับประกันเครื่องยนต์ให้ หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลด้วยค่ะ ค่ะสำหรับรถที่สวยๆ แล้วก็ราคาดีๆ อย่างนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ ทักหาโทรหาจากเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ค่ะก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามสูงเนินรวมรถของเราเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะนำรถรุ่นไหนนะคะ มาทำราคาพิเศษพิเศษแบบนี้อีกนะคะ และวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย